ดวงชะตารายวัน วันที่ 5 ธันวาคม 2568 คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ ภาพรวม เป็นวันที่ดีสำหรับคุณเช่นกัน ดาวศุกร์ วงเล็บ 6 ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณ เป็นดาวเจ้าการปกครองของวันนี้ วงเล็บวันศุกร์ และยังโคจรในตำแหน่งที่ส่งเสริมกับพลังมงคลของจันทร์ วงเล็บ 2 และพฤหัสบดี วงเล็บ 5 ทำให้วันนี้คุณจะมีทั้งเสน่ห์จากดาวศุกร์และปัญญาจากดาวพฤหัส เป็นวันที่เหมาะสำหรับการเฉลิมฉลอง การเข้าสังคม การเจรจาเรื่องการเงิน และการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆ ไอเดียสร้างสรรค์ที่เกี่ยวกับความสวยงาม ศิลปะ หรือบันเทิง จะได้รับความสำเร็จ การงาน การงานที่เกี่ยวข้องกับความสวยงาม การเงิน การบันเทิง หรือการบริการ จะโดดเด่นเป็นพิเศษ การติดต่อประสานงานราบรื่น เพราะเสน่ห์และวาทศิลป์ของคุณ ผู้คนพร้อมจะให้ความร่วมมือ การนำเสนอผลงานจะน่าประทับใจ การสอบสัมภาษณ์มีโอกาสได้งานสูง การทำธุรกิจเสริมที่เกี่ยวกับของสวยงาม อาหาร หรือเครื่องดื่ม จะมีลูกค้าเข้ามาไม่ขาดสาย การเงิน การเงินโดดเด่นที่สุด มีโอกาสได้รับเงินก้อนใหญ่ หรือมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชค เล็กน้อย การเจรจาธุรกิจ ผลประโยชน์ หรือการทวงหนี้จะสำเร็จด้วยดี รายรับเข้ามาจากหลายทาง ธุรกิจที่ทำอยู่จะมีผลกำไรยิ่งเยี่ยม เป็นวันที่เหมาะสำหรับการซื้อของมีค่า หรือการลงทุนที่เกี่ยวกับความสุขและความสวยงาม ความรัก คนโสด เสน่ห์แรงมาก มีโอกาสได้พบเจอคนใหม่ๆที่ถูกใจในงานสังคม หรือการสังสรรค์ คนที่เข้ามามีแนวโน้มที่จะมีฐานะดี หรือเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุข อาจมีคนเข้ามาให้เลือกมากกว่าหนึ่งคน คนมีคู่ ความสัมพันธ์หวานชื่นและโรแมนติกเป็นพิเศษ คนรักจะเอาใจใส่ และอาจมีของขวัญมาให้ด้วย เป็นวันที่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการออกเดท หรือใช้เวลาเฉลิมฉลองร่วมกัน ความรักมั่นคงและมีความสุขอย่างมาก สุขภาพ สุขภาพกายแข็งแรงดี แต่ต้องระวังเรื่องการรับประทานอาหารมากเกินไป หรือการดื่มฉลองที่หนักเกินควร อาจมีอาการปวดหัว หรือกรดไหลย้อนได้ สุขภาพใจ จิตใจเบิกบาน มีความสุข โลกเป็นสีชมพู แต่อาจมีความอ่อนไหวในเรื่องความรักความงามได้ง่าย พยายามรักษาสมดุลความรู้สึก อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคคือความฟุ่มเฟือย หรือการใช้จ่ายเงินตามใจตัวเองมากเกินไป ด้วยความที่การเงินดีและอารมณ์ดี อาจทำให้คุณใช้จ่ายเกินตัวได้ง่าย และต้องระวังความรักที่เข้ามาซ้อน หรือการหลงระเริงในเสน่ห์ของตนเองจนเกิดปัญหา คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไข การงานใช้เสน่ห์ของคุณในการทำงานให้เกิดประโยชน์สูงสุด แต่ต้องมีความจริงใจและความรอบคอบประกอบด้วย การเงิน มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท แม้การเงินจะดีมาก แต่ควรวางแผนการออมและการลงทุนให้ดี อย่าใช้จ่ายเพื่อความสุขชั่วคราวทั้งหมด ความรัก มีความสุขกับความรักอย่างเต็มที่ แต่ต้องอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องและความชัดเจน